ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คลิปเนี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคิ้วผู้หญิงเก่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะก็ห่างหายจากเรื่องโหงวเฮ้งไปนานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเพจเราเนี่ยเราต้องตั้งใจจะคุยเรื่องโหงวเฮ้งเป็นหลักนะครับ เกี่ยวกับโหงวเฮ้งในยุคเก่าแล้วก็โหงวเฮ้งในยุคใหม่ โลกของศัลยกรรม หรือว่าโลกของโหงวเฮ้งเนี่ยมันไปไกลมาก เราจะเอาตำราดั้งเดิมมาใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าด้วยรูปหน้าคนที่มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามมูลเหตุปัจจัย อย่างยุคคนยุคเนี้ย ก็หน้าไม่เหมือนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว หน้ามันเปลี่ยนไปคนละอย่างเลย เพราะว่ามันมีศัลยกรรมมันมีอะไรเข้ามานะครับ แต่ว่า ด้วย เมนหลักๆของหน้าเราเนี่ยมันยังอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ลักษณะของคิ้วผู้หญิงเก่งนะมันมีอะไรบ้างนะ ก็ขออนุญาตเอากระดานขึ้นเหมือนเดิม <laughs> กระดานเดิมนะครับอ่ะ มาดูหน้า ผมเรียกเขาว่าเสี่ยวเอ๋อหรือเสี่ยวป้อสักอย่างมันเป็นหน้าคนจีนโบราณเนาะ ในตำราเนาะ เขาก็แบ่งหน้าเนี่ยเป็น5ธาตุก็มีไฟดินไม้น้ำทองถูกปะ แล้วก็แบ่งใบหน้าเราเหมือนธรรมชาตินะไอ้ตรงจมูกเนี่ยเหมือนเป็นธาตุดินนะครับไอ้ตรงตาเนี่ยก็คือน้ำ ถ้าผม ให้ดูคือสายน้ำรวมทั้งคิ้วด้วยนะคิ้วเนี่ยก็คือน้ำแต่ธาตุย่อยก็คืออาจจะเป็นธาตุไม้นะ สายน้ำนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ตาก็เป็นธาตุ ไม้ธาตุดิน ไม่ใช่ จมูกเป็นธาตุดินนะภูเขาเป็นภูเขา นะน้ำไหลจากภูเขาลงไปที่ น้ำไหลจากภูเขาลงไปที่แม่น้ำก็คือปาก ฉะนั้นฟันก็คือเขื่อนกักเก็บน้ำแล้วคิ้วอ่ะ คิ้วคืออะไรคิ้วคือไม้ที่เหมือนกับเป็นต้นไม้ที่อยู่ระหว่างแอ่งน้ำกับภูเขา นะครับนะ ดาวโคจรของมันก็คืออายุตั้งแต่31ปีถึงอายุ34ปีโอเคไหมนะครับ คิ้วเนี่ยก็ภาษาจีนคือไป นะครับ มันจะมี ไปก็คือคิ้วใช่ไหมมันจะมี เหลงไปก็คือคิ้วมังกรนะครับส่วนหงไปก็คือคิ้วหงเนาะซึ่ง ปัจจุบันที่เพื่อนๆเห็นคิ้วหงเนี่ยเป็นคิ้วปรุงแต่งหมดเลยนะครับในอดีตเนี่ยมันจะคิ้วต่างๆมันมาจากการเลียนแบบรูปสัตว์ คิ้วมังกรคิ้วอะไรอะคิ้วเสือคิ้วอินทรีอะไรเงี้ยคิ้วใบหลิวคิ้วดาบอะไรเงี้ยคิ้วมีทั้งหมด24แบบนะครับมีคิ้วดีกับคิ้วไม่ดีใช่ป่ะ แต่ว่าพอมันมาเป็น ยุคใหม่เนี่ยมันมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียก ยุคของศัลยกรรมใหม่เนี่ย คิ้วอ่ะมันถูกรวมออกมา เป็นแบบเป็นประมาณ3แบบนะครับเป็นประมาณ3แบบซึ่ง3แบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆมองไปรอบๆตัวเนี่ย ไม่ว่ามองไปที่ไหนเนี่ยมันจะมีทุกคนน่ะ 90% น่ะไม่เขียนคิ้วก็สักคิ้วอ่ะ ไม่เขียนคิ้วก็สักคิ้วทีเนี้ย ธรรมชาติเองเนี่ยเขาบอกว่า คิ้วเนี่ยผู้ชายต้องคิ้วหนา ผู้ชายต้องคิ้วหนานะครับผู้หญิงต้องคิ้วบาง คิ้วหนาหมายถึงคิ้วที่เป็นผู้นำคิ้วบ่งบอกถึง ญาติพี่น้องบ่งบอกถึงอารมณ์ บ่งบอกถึงการตัดสินใจ คีนะ อารมณ์ความมั่นใจการตัดสินใจ ญาติพี่น้องนะครับ ผู้ชายคิ้วหนาผู้หญิงคิ้วบางนะผมมีหลักฐานเนาะตำราเนี่ยอันนี้คือคิ้วของ คนจีนคิ้วของชนชั้นนำสมัยราชวงศ์ชิงนะเพื่อนๆสังเกตว่าคิ้วมันบางเห็นปะ คิ้วบาง ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ต้องยอมแพ้ผู้ชายอยู่ดีต้องยอมแพ้กษัตริย์อยู่ดี นะกษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าคิ้วเป็นคิ้วมังกร หรือว่าคิ้วราชสีห์อะไรเงี้ยซึ่งมันต้องสมดุลกับใบหน้าแต่จากหลักฐานที่เราดูในรูปเนี่ยคิ้วสมัยก่อนเป็นคิ้วบางเห็นปะผู้หญิงคิ้วบาง บ่งบอกถึงการเป็นกุลสตรีถ้าอัปเดตมาหน่อยก็ดูหนังจีนเห็นปะ หนังจีนเนี่ยผู้หญิงมันจะคิ้วบาง หลายๆเรื่องเนี่ยเขาไปเก็บ detail มาหนังจีนยุคใหม่เนี่ยเขาไปเก็บ detail สมัยก่อนว่าสมัยก่อนคนจีนเขาแต่งตัวยังไงเป็นคิ้วบางอย่างนี้ เห็นปะคิ้วบางบ่งบอกถึงการเป็นศรีภรรยาที่ดี ศรีภรรยาที่ดีคิ้วหนาหมายถึงการเป็นผู้นำฉะนั้นผู้ชายต้องคิ้วหนาผู้หญิงคิ้วบางแต่ธรรมชาติเลยเนาะ อย่างผมเองเนี่ย อันเนี้ยคิ้วธรรมชาตินะแม่ให้มา เป็นคิ้วผู้หญิง เป็นคิ้วผู้หญิงเป็นคิ้วเกาหลี นะครับเป็นคิ้วเกาหลีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคิ้วเกาหลีแต่ว่าแต่คิ้วเนี่ยแม่ให้มา ฉะนั้นอารมณ์บางช่วงมันก็จะมีจินตนาการเหมือนผู้หญิงมีจินตนาการซับซ้อน นะครับเหมือนผู้หญิงแต่ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะผมเป็นผู้ชายแท้ๆเลยนะครับแต่ผมเล่าให้ฟังว่าคิ้วเนี่ย ลากเล็กและยาวนะถ้าเรามาดูคนไทยสมัยก่อนเห็นปะมันก็จะมีคิ้วที่บางที่ คิ้วที่บาง คิ้วบางเห็นปะ คิ้วบางเนี่ยดาราสมัยก่อนคิ้วบาง ถ้าผู้หญิงคิ้วหนาผู้ชายเป็นไงบ้าง ถ้าผู้หญิงคิ้วหนาผู้ชายจะนิสัยเหมือนผู้ชาย จะมีความกล้าหาญมีความห้าวหาญเหมือนผู้ชายนะครับ ห้าวหาญเหมือนผู้ชายนะครับทีนี้เรามาดูปัจจุบันนะครับคิ้วมันถูกแบ่งออกเป็น2โซนใหญ่ๆนะเราต้องยอมรับนะว่าประเทศไทยเรา ปัจจุบันนะครับก๊อปปี้มาจากเกาหลี ก๊อปปี้มาหลายปีแล้วประมาณ10กว่าปีแล้วตั้งแต่เกาหลีเปิดประเทศตั้งแต่มีซีรีส์เกาหลีใหม่ๆนะครับหรือว่าหน้าตาคนเกาหลี up ไปมากประเทศไทยก๊อปโซนเกาหลีเป็นยังไงคิ้วเกาหลีคือคิ้วที่วาดตรง นะ วาดตรงนี้หรือเลขหนึ่งจีนเรียกว่าอี้นะครับเลขหนึ่งจีนแต่คิ้วทางยุโรป จะเป็นอย่างนี้วาดขึ้นมาก็หัก ต่างกันแค่นี้เอง นะครับฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตว่าตอนนี้คิ้วไทยไม่ว่าจะเป็นคิ้วแบบไหนก็แล้วแต่นะยุคใหม่ ไม่ว่าจะสักรูปแบบไหนก็แล้วแต่เป็นคิ้ว ปรุงแต่งหมดเป็นคิ้วปรุงแต่งหมดฉะนั้นสมัยก่อน อาจารย์บางคนเขาก็ไม่ถ่ายนะเวลาไปสักคิ้วปรุงแต่งมานะแต่ว่าผมเก็บสถิติมาแล้วว่าคิ้วแบบนี้มันถ่ายได้นะครับถ่ายในภาพรวมนะครับ คนที่มีคิ้วเกาหลีอย่างนี้ นะ ก็จะเป็นคนที่ น่ารัก นิ่มนวล นะคีย์มันคือน่ารัก นิ่มนวล สบายๆไม่กระตือรือร้นมากเป็นเหมือนเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีเป็นแฟนที่ดี ไม่เหมือนคิ้ว western หรือว่าคิ้วทางยุโรปหรือว่าคิ้วทางอเมริกานะที่มีการหักมุมนี้ คิ้ว western คิ้วอเมริกา ความหมายของมันคือเป็นตัวของตัวเองนะครับเป็นตัวของตัวเองผมจดไว้นี้เนาะ ตัวของตัวเอง ส่วนอันนี้อบอุ่น เพื่อคนอื่น เพื่อคนอื่นฉะนั้นคิ้วเกาหลีเราสังเกตว่าซีรีส์เกาหลีหรืออะไรเงี้ยเขาจะแสดงความ soft ของหน้า จุดเด่นของเกาหลีคืออะไรหนึ่งผิวขาวใสเหมือนกระจกถูกปะสองคิ้วเขาเป็นเกาหลีก็คือมีความ soft นะครับมีความ soft ผมเอาตัวอย่างของ ดาราเกาหลีให้ดูแล้วกัน ดาราเกาหลีนี่นะเห็นไหม เนี่ยนะครับดาราเกาหลีเนี่ยเขาก็มีความ soft ในตัวเองคือเขาต้องการให้ตัวเขาเองออกมา soft เพื่อให้ประเทศซีรีส์เรื่องนั้น soft ไม่มีเรื่องไหนที่ create นางเอกออกมาแล้วรุนแรง ถ้าเป็นยังคิ้วเกาหลีอยู่ ตรงเนี้ยนะครับมันทำให้ว่าทำบ้านเขาเนี่ยทำให้ผู้หญิงเกาหลีเนี่ยก็จะ บัดคิ้วบางๆแล้วประเทศไทยก็มาก๊อป มาก๊อปเพิ่ม นะครับพอสักพักหนึ่งว่าทำมันเริ่มว่าทำเริ่มรับซึมซับเข้ามาเริ่มมีการสักคิ้วเริ่มมีการทำโบท็อกฟิลเลอร์ต่างๆนานาเข้ามาเนี่ย คิ้วมันก็จะแปลงสภาพเป็นทาง western ก็คือยุโรปรวมทั้งหน้าของคนไทยแล้วด้วยเดิมคือเกาหลีแต่มีการแปลงสภาพเข้ามาก็ถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับคิ้วที่เป็นรูปเส้นไม้กวาด ซึ่งถามว่าทั้งหมดเนี่ยดีไหมดีมาก เป็นคิ้วในอุดมคตินะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคิ้วพญาหงส์หรือเปล่า ตำราจีนไม่มีนะ มันมีตำราไทยที่เรา make ขึ้นมาเองนี่แหละ มันก็มีคิ้วหลักๆก็คือ2แบบเกาหลีกับแบบ western ถ้าคิ้ว4อันนี้คือแบบ western หมด ทีนี้ไอ้จุดที่มันแตกต่างก็คือความเข้มของคิ้ว นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะให้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะถ้าคิ้วตรงๆเนี่ย แล้วเล็ก ไม่มีพิษมีภัยไม่กระตือรือร้นแต่ถ้าเกิดมีการ เฉียงขึ้นเมื่อไหร่เฉียงขึ้นอย่างนี้ แล้วหนา จะเป็นลักษณะของคิ้วผู้หญิงเก่งทันที จะเป็นคิ้วของผู้หญิงเก่งทันทีมันอาจจะไม่เก่งหรอกมันอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นมันจะกลายเป็นดุขึ้นอันนี้ผมสำรวจมาแล้วประมาณ 80% นะครับคนที่มีคิ้วที่หนาไปสักคิ้วมาแล้วคิ้วหนา มันทำให้เราเนี่ยดุขึ้น บางคน มีความมั่นใจมากขึ้นฉะนั้นเราสังเกตว่าคนสมัยเนี้ยมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองไม่สนใจใคร ไม่สนใจใครมีความเป็นมั่นใจหลายๆคนถ้าทำคิ้วหนาไปมันก็ดูผิด balance เลยคุณอย่าลืมนะว่าวิชาโหงวเฮ้งมันคือวิชาแห่ง balance ความสมดุลของร่างกายความสมดุลของใบหน้าแต่ถ้าเกิดมันผิด balance ปุ๊บเนี่ยมันก็มันทำให้หน้าไม่สมดุลไงคิ้วแบบเหมือนสะพานพระราม8มันก็ไม่สวยไงแต่บางคนเขาสักคิ้วมา แบบกำลังดีอ่ะกำลังแบบสวยๆกำลังดีอ่ะอันนี้ก็ทำให้ช่วยส่งเสริมแต่บางคนทำคิ้วมาซะหนาเลย ก็จะกลายเป็นผู้หญิงเก่งโดยปริยายหลายๆคนเนี่ยผมถามตอนแรกก็ไม่ค่อยดุหรอก ก็เป็นคิ้วบางๆเนี่ยพอ ช่วงแรกก็เขียนคิ้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคิ้วบางไปอ่ะหน้ามันไม่มีคิ้วหน้ามันจะแบบเป็นหมวยไปเลยเงี้ยแล้วก็มันก็ขาดความมั่นใจก็เลยต้องเติมดินสอพอสักพักหนึ่งไปเริ่มไปสักคิ้ว พอสักคิ้วเท่านั้นแหละเกิดอะไรขึ้นดุ มั่นใจขึ้นกล้าทำมากขึ้นมันคือลักษณะของผู้หญิงเก่ง ทีนี้ถ้าเกิดใครเป็นพ่อบ้านอ่ะลองสังเกตดูเนาะถ้าที่บ้านแล้วแฟนไป สักคิ้วเริ่มเข้มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันเข้มเกินไปอ่ะ มันทำให้เรา ดุดันมันทำให้เรากล้าทำแล้วก็ไม่สนใจใครมันคือลักษณะนิสัยของคนยุโรปคนอเมริกาคนหรือว่าชาวฝรั่งที่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่สนใจใครนะครับตรงนี้นะทีนี้มันต้องดูรูปหน้าด้วยเนาะมันไม่ได้เหมือนกับทุกคนบางคนทำคิ้วมาแต่ก็ไม่ได้มั่นใจเพราะว่าคางอาจจะแหลมหรือว่าส่วนอื่นมันเสียหายนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูก็คงยกใครไม่ได้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือมีนางเอกเกาหลีกับพิมรี่พายนะอย่างนางเอกเกาหลีคนเนี้ยนะคิ้วก็จะเป็น soft ๆตรงๆเลขหนึ่งจีนก็คือ soft ๆเกาหลีแบบแม่บ้านแม่บ้าน น่ารักน่ารักคิคูอบอุ่นนะครับเพื่อส่วนรวมแต่ถ้าเกิดเอาสาย fighter นะก็ที่รู้อยู่เนาะคิ้วของพิมรี่พายเนาะก็จะเป็นคิ้วหนาคิ้วหนาแล้วก็แววตาดุดันนะครับแววตาเนี่ยดุดันซึ่งเป็นคิ้วของ ผู้หญิงกล้าผู้หญิงเก่ง นะผู้หญิงกล้าผู้หญิงเก่งหรือใครอะดิวเงี้ยเป็นคิ้วไม่กวาดหนานะครับอย่างคิ้วของพิมรี่พายเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเก่งไม่แคร์ใครไม่สนใจใคร นะคิ้วเนี่ยถ้าเกิดเราตัดปากออกไปใช่ป่ะเราไม่เอาปากเนี้ยก็คิ้วก็บอกว่าเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนทำอะไรทำจริงเป็นคนกล้าหาญกล้าทำ เป็นคนดุผิดกับคิ้ว ผิดกับคิ้วเกาหลีนะเกาหลีจะไม่ขนาดนั้นเกาหลีจะเป็นประมาณว่า อยากได้ผู้ชายสักคนมาช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดเป็นคิ้วหนาแล้วเชิดขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วหนา แปลว่า อันเนี้ย ทำนายถึงคนที่ทาสักคิ้วมาใหม่นะ สักคิ้วใหม่แล้วหนากว่าเดิมอ่ะทำให้หน้ามันดูเงี้ยมันเป็นแนวยุโรป คือการที่ไม่สนใจอะไรกล้าทำ ไม่แคร์ใครเป็นอะไรที่ไม่แคร์ใครนะครับจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ไอ้ส่วนรูปปากไม่เกี่ยวคนละเรื่องนะคิ้วแค่บ่งบอกเรื่องความมั่นใจอารมณ์เฉยๆนะครับคิ้วหนาคือไม่สนใจใครแล้วแววตาที่ดุดันแต่แววตาอย่างเงี้ยก็คือจะ soft ๆอ่อนน้อมน่ารักน่ารักอะไรมันต้องแตกต่างกันนะครับผมพาดูคนหนึ่งอันนี้มาดามแป้งนะครับมาดามแป้งเนี่ยรูปหน้าผากสวย หน้าผากสวยมากคิ้วก็หนากลางๆแต่ว่ารูปหน้าโครงหน้าเนี่ยถือว่าสมดุลมากเป็นลักษณะหน้าที่ดีมากๆหน้าของเศรษฐีนีอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเขารู้อยู่แล้วคุณก็รู้ดิไม่ใช่ผมเอามาวิเคราะห์ให้ดูว่าหน้าผากสวยไหม ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่หน้าผากสวยแล้วมันจะเก่งนะไม่ใช่นะมันต้องดูองค์ประกอบส่วนอื่นด้วยแต่ส่วนใหญ่คนที่มีหน้าผากสวยหมายถึงปัญญาดี ปัญญาดีแล้วก็คิ้วเนี่ยได้รูป อันเนี้ยไม่ใช่คนดุแต่ว่ามีเหตุผล เห็นปะแล้วจมูกก็เป็นจมูกที่ดีมาก นะจมูกดีมากกล้าได้กล้าเสียรูจมูกใหญ่เห็นปะกล้าได้กล้าเสียแล้วก็ปากริมฝีปากสวยเห็นปะ นะฉะนั้นอย่างเงี้ยถือว่าลักษณะที่ดี โอเคปะคือที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะบอก เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะแฟนคลับทั้งหลายนะว่า ถ้า คุณอาจจะไม่รู้เรื่องคิ้วแต่ว่าพอมาดูคลิปเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าถ้าคุณอยากจะสักคิ้ว ผมแนะนำว่าเอากลางๆเอาทรงไม่ต้องเข้มมากเอาธรรมชาติ ถ้าเข้มมากมันจะมีผลเสียมากกว่านะครับอย่างเช่น หลายๆคนอาจจะก๊อปปี้ดารานักแสดงเช่นคุณดิว นะเอาดิวมาแล้วกันดิวมา ดิวมาเงี้ยดิวก็เป็นคิ้วหนา แต่ดิวเขามีส่วนอื่นที่มันมาช่วยไงผิว จมูกอะไรเงี้ยส่วนอื่นมาช่วยไงทำให้ คิ้วเนี่ยหนาแล้วก็คิ้วกวาดขึ้นเป็นแนวยุโรปทำให้เขามีความมั่นใจ ใน ตัวเองนะครับมีความโดดเด่นแล้วก็ นะครับหลายๆคนก็ชอบสไตล์ดิวอย่าลืมนะว่าไอ้ตัวที่เปล่งปลั่งจริงๆไม่ใช่คิ้วเดียวเป็นผิวด้วย ซึ่งทางเกาหลีเขาเด่นมากนะครับหรือเราจะมาดูอีกคนเนี่ยดูทรงคิ้วตามประมาณนี้ก็ได้อันเนี้ยทรงคิ้วดิว ดิว แต่ถ้าเกิด หลายๆคนชอบอย่างนี้ก็ได้นะคือจริง4ข้อเนี่ยมันถือว่าดีอยู่แล้วแต่ว่าคุณอย่าไปเข้มไป หรือหนาไปให้มันสมดุลกับใบหน้า สุดท้ายแล้วก็คือความสมดุลของใบหน้าถ้าเกิดคุณอยากจะสักคิ้วสักอันน่ะ อย่าเข้มไปมันทำให้คุณดุ เอาแค่สมดุลกับใบหน้านะครับแล้วก็ดูรูปคิ้วว่า คิ้วคุณเป็นเกาหลีถ้าคุณทำงานเป็นแม่ค้าคนเดียวอยากจะเป็นผู้หญิงสตรองเก่งการสักการเขียนคิ้วเชิดขึ้นก็เป็นไอเดียที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณชอบอยู่บ้านอยากจะเป็น คุณแม่ที่ดีก็คิ้วเกาหลีผมดีกว่า ถ้าคุณอยู่บ้านคุณมีสามีแล้วคุณไปสักคิ้วเข้มๆแบบเชิดขึ้นแบบคล้ายๆพิมพ์ริพายเงี้ย คุณจะกลายเป็นเหนื่อยแทนผู้ชายจะไม่เหนื่อยผู้ชายจะกลายเป็นลูกบ้านแทน ธรรมชาติแบบให้ผู้ชายผู้นำแต่ถ้าเกิดคุณไปสักคิ้วหนากว่าผู้ชาย คุณจะกลายเป็นผู้นำแทนผู้ชาย อันนี้ผมเทสมาหลายบ้านเนาะก็ประมาณนี้นะครับกับคิ้วผู้หญิงเก่งเนาะก็ดูพิมรี่พายนะซึ่งเป็น ตัวอย่างของใครหลายๆคนนะเขาคือเป็นลักษณะของผู้หญิงเก่งจริงนั่นแหละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะนะครับก็ ถ้าอยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ